นี่คือลำโพง Bluetooth ที่มีดอกขับถึง 6 ตัวด้วยกำลังขับถึง 60 วัตต์ สามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง 100 ตัว และมีไฟเล่นตามเสียงเพลงได้ บอกเลยว่าสายปาร์ตี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ นี่คือ Tronsmart Bang ครับ นี่ยังไม่สุดนะ เปิดได้มากกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวเปิดให้สุดบ้างกันนี้ดูดิ ว้าว มันจะตามจังหวะ beat ของเพลงเลยนะครับ นี่ว้าวสามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชันทั้งหมดเลยครับก็ต้องเบอร์นิดนึงใช่ไหมครับ โอ้โห 555 Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งในนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในวงการเกี่ยวกับการฟังเพลงครับหลายวิดีโอก่อนหน้านี้ผมรีวิวเป็นตัวหูฟังไปใช่ไหมครับ คราวนี้จัดเป็นลำโพงตัวใหญ่มาเลยครับ ซึ่งแน่นอนสมัยนี้ต้องเป็นลำโพง Bluetooth อยู่แล้วครับ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้า Tronsmart Bang ตัวนี้นะครับเป็นลำโพง Bluetooth ที่ค่อนข้างจะเล่นใหญ่หน่อยเรียกได้ว่าใครที่เป็นคนที่แบบอยู่บ้านรักสงบเปิดเพลงคอเบาๆอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเจ้า Tronsmart Bang ตัวนี้มันคงเกินความจำเป็นครับ ตัวนี้มันเหมาะสำหรับสายปาร์ตี้สายตืดแบบดังกระหึ่มแบบโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนดูวิดีโอนี้ก็จะเข้าใจครับว่าผมหมายถึงอะไรครับ ถึงขนาดที่คำจำกัดความของเขานะครับก็คือ Portable Party Speaker ครับ หรือว่าลำโพงสำหรับจัดปาร์ตี้แบบพกพาครับ นี่มันสามารถพกพาไปไหนสะดวกสบาย ขนาดไม่ได้ดูใหญ่มากขนาดนั้น แต่คุณภาพบอกเลยครับ เกินตัวแน่นอน ตัวนี้ครับผมประทับใจตั้งแต่ตอนที่เริ่มแกะกล่องนะครับ ตอนที่แกะกล่องมาเขาก็ใส่โฟมกันกระแทกแพ็คมาอย่างดีครับ คือลำโพงเราปลอดภัยแน่นอนรวมไปถึงตัวคู่มือด้วยครับ มันเป็นสีที่แบบว่าดูง่ายเข้าใจง่ายแบบดูแล้วใช้เป็นแน่นอนครับอันดับแรกเราไปดูพวกจุดเด่นของเขาที่แตกต่างจากตัวอื่น และคุณสมบัติพื้นฐานของเขากันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น Bluetooth 5.0 นะครับรองรับการใช้งาน 15-20 เมตร โดยไม่มีสิ่งกีดขวางเลยนะครับ อย่างที่ผมกล่าวเปิดไปในตอนต้นนะครับ ว่ามันมีดอกขับถึง 6 ตัวเลยทีเดียวครับ มันมีชื่อของมันอยู่ผมขออนุญาตอ่านนะครับ เดี๋ยวจะพลาดนะครับ มีทั้ง Dual Tweeter Dual Woofer และ Dual Passive Radiator ครับกำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 60 วัตต์เลยนะและที่สำคัญเหมือนที่บอกครับว่ามันเหมือนแบบสายปาร์ตี้อ่ะบางทีแค่ตัวเดียวมันไม่พอครับ ปกติมันก็อาจจะเชื่อมต่อได้แบบ 5 ตัว 10 ตัวใช่ไหมครับ แต่อันนี้ครับจัดได้ถึง 100 ตัวเลยครับ เรามีอันนี้ 100 ตัวครับ เราสามารถเชื่อมต่อทั้งหมดแล้วเปิดเพลงพร้อมกันแล้วแบบพูดง่ายๆนะ เราเปิดผับได้เลยครับ โอ้อะไรขนาดนั้น มีแบตเตอรี่ในตัวครับ สามารถเปิดใช้ได้เลย ไม่ต้องเสียบไฟไปด้วยใช้ไปด้วยนะครับ แบตเตอรี่ให้มามากถึง 1,800 มิลลิแอมป์ครับ ใช้เวลาในการชาร์จจนเต็มประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งครับ ที่สำคัญสำหรับตัวเขาจะมีไฟเอฟเฟกต์เคลื่อนไหวตามจังหวะดนตรีครับ ทั้งด้านหน้าและด้านข้างตรงนี้หมดเลยนะครับ กันน้ำระดับมาตรฐาน IPX6 ครับ น้ำหนักประมาณ 3 กิโลครับ คือไม่ได้เบาหวิวมากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้หนักมากเกินไปที่จะยกไม่ได้ นี่ มือเดียวก็ยกได้เห็นไหมครับ ที่สำคัญครับ เราสามารถควบคุมมันผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้ครับ โดยการควบคุมผ่าน Tronsmart App นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเพลงหยุดเพลง เปลี่ยนเพลงถัดไป หรือแม้แต่การตกแต่งเสียงเพลง EQ ต่างๆนะครับสามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชันทั้งหมดเลยครับเรียกได้ว่าเหมาะที่จะใช้ในทุกสถานที่ทุกโอกาสทุกเวลาทุกความต้องการเลยครับในบ้านนอกบ้านริมสระ <laughs> ริมทะเลอะไรอย่างนี้ครับทุกที่บนโลกใบนี้ครับเราสามารถยกเจ้าตัวนี้ไปใช้งานได้ทันทีครับไว้รอให้เราย้ายไปอยู่ดาวอังคารได้เมื่อไหร่ก่อนตัวนี้ก็ยกไปใช้ที่ดาวอังคารได้ <laughs> คือที่ผมจะสื่อก็คือมันสามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกงานทุกประเภทนะครับงานไหนต้องการเสียงเพลงนะ Tronsmart Bang นี้จัดให้ได้หมดเลยครับนี่แหละคือจุดเด่นและคุณสมบัติหลักคร่าวๆของเขานะครับเอามาเรามาดูรอบตัวเขาใกล้ๆกันก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงเชื่อมต่อตรงไหนปุ่มบังคับอะไรเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันครับ นี่ครับผมเปิดเครื่องให้ดูแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะมีไฟรอบตัวนะครับนี่ด้านหน้าด้านข้างก็มีสองข้างเห็นไหม มันจะเป็นไฟวิ่งรอบๆตัวครับซึ่งไฟตัวเนี้ยมันจะไปตามเสียงเพลงครับเสียงเพลงเราดึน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 ไฟมันก็จะไปตามนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไฟก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ครับด้านหน้าจะเป็นแผงควบคุมแบบปุ่มกดครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดเล่นหยุดเพลงเพิ่มลดเสียงหรือว่ากดปุ่มเพื่อเชื่อมต่อลำโพงอื่นๆนะครับสามารถควบคุมด้วยระบบ manual ด้วยการกดตรงนี้ได้เช่นกันนะครับไม่ได้ว่าต้องควบคุมผ่านแอปอย่างเดียวนะแบบ manual ตรงนี้ก็ได้ครับด้านบนนี้ที่มือจับนี่นะครับก็จะเป็นยี่ห้อครับนี่ Tronsmart นะครับด้านข้างสองข้างนี้ครับดูนะครับดึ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 บเลยตอนเล่นเพลงรับรองเพลินแน่นอนครับนี่สองข้างจะเหมือนกันดึบดึบดึบครับ บุบปับบุบปับแน่นอนครับแล้วก็ที่ด้านหลังนี่ครับนี่จะเป็นช่องสำหรับการเชื่อมต่อต่างๆนะครับนี่ครับจะเป็น USB ธรรมดาจะเป็น Type C AUX หรือว่า TF card นะครับสามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับเวลาเสียบชาร์จแบตหรือว่าจะเอาเพลงใส่การ์ดก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่สมัยนี้เขาไม่ค่อยใช้กันแล้วส่วนมากเขาเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ครับง่ายครับได้เลือกเพลงในโทรศัพท์ได้อย่างอิสระเนาะเราไม่ได้ดูตรงปุ่มควบคุมตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับปุ่มควบคุมตรงนี้ใช้ระบบการกดนะครับกดลงไปเลยนะไม่ใช่สัมผัสนะครับกดลงไปฟังนะ เห็นไหมมันจะดังจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดครับซึ่งค่อนข้างแข็งแรงนะครับไม่ได้กดแบบก้องแก้งงานกดแบบแน่นนี่ปึ๊บปึ๊บนะครับได้จากปุ่มแรกครับนี่คือปุ่มเปิดปิดลำโพงครับถัดมาครับจะเป็น Sound Pulse EQ Button นะครับก็คือเหมือนเป็นการเปิดปิดโหมดที่ทำให้เสียงมีมิติมากขึ้นนะครับเป็นฟีเจอร์ที่เขาใส่มาให้ด้วยใน Tronsmart Bang นี้นะครับต่อไปเป็นปุ่มเพิ่มเสียงครับต่อไปเล่นและหยุดเพลงครับต่อไปลดเสียงครับปุ่มต่อไปเปลี่ยนโหมดครับปกติส่วนมากเราชอบเชื่อมต่อด้วย Bluetooth ใช่ไหมครับบางทีอาจจะเปลี่ยนเป็น AUX หรือว่าเป็น TF card อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็กดเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้นะตัวถัดไปครับเนี่ยที่ผมบอกครับว่าเราสามารถเชื่อมต่อลำโพงได้เป็นร้อยตัวใช่ไหมครับกดตรงนี้นะครับเพื่อเปิด broadcast mode นะครับทำให้เราเชื่อมต่อกับลำโพง Tronsmart Bang ตัวอื่นได้นะครับและช่องสุดท้ายที่เป็นตัว N นี้นะครับก็คือเราเชื่อมต่อ NFC ตรงนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวผมลืมเปิดเครื่องให้ดูก่อนครับ นี่ นี่ครับอันนี้คือปริมาณแบตเตอรี่ที่เหลือครับจะมี 4 จุดครับถ้าแบตเต็มจะเป็น 4 จุดนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับชาร์จได้ตอนนี้ชาร์จได้เลยนะครับเผื่อบางทีอาจจะงงหรือสับสนอะไรครับในคู่มือครับมีบอกทั้งหมดเลยเป็นแบบสีด้วยดูเข้าใจง่ายครับนี่กดอะไรเป็นอะไรตรงนี้นะครับไปศึกษาเพิ่มเติมได้ถ้าเพื่อนๆซื้อไปใช้นะครับเรามาลองเชื่อมต่อเปิดเพลงฟังเล่นๆกันก่อนละกันนะครับผมจะเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ก่อนละกันนะครับลองดูนะครับเปิด Bluetooth ในโทรศัพท์ปุ๊บเจอเลยครับ Tronsmart Bang ครับง่ายดีนะ ปิดปิดเมื่อกี้คือเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วใช้งานได้เลย ไงอ่ะ <laughs> ลองเปิดเพลงฟังดูสักหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อุ้ยตกใจโอ้เสียงดังจัง โว้ว โอ้ตกใจหมดเลยครับ <laughs> วู้เสียงดังจริงครับสะดุ้งเลยผมเมื่อกี้ <laughs> ว้าว เอาตรงนี้อยู่ไปก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนๆฟังนะครับไอ้ตรงตัวปุ่มที่2เนี่ยที่ผมบอกว่ากดแล้วมันจะมีมิติเพลงมากขึ้นนะครับผมอยากให้เพื่อนๆฟังเปรียบเทียบกันครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับไปนะครับ นี่นะปกตินะถ้าผมกดปุ่มที่2นะ โดนเรื่องเลยไหม บุบ บุบบุบบุบเลยอีกทีหนึ่ง นะอันนี้เสียงแบบแบนๆเห็นไหมไม่มีมิติเลยถ้าเทียบการขับรถนะครับว่าแบบกดปุ่มในตัดอะจากที่ไปเล่นอยู่พื้นๆใช่ไหมครับพอกดปุ๊บบุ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 บอย่างนี้เลยคือฟังแล้วหัวใจเต้นตามบุบบุบบุบอย่างนี้เลยอะ โหแล้วเสียงดังมากนะอันนี้ยังเปิดได้ไม่สุดเลยนะยังไปได้อีกไกลเลยอะไหนๆเราได้ลำโพงใหม่มาแล้วเราต้อง burn นิดนึงใช่ไหมครับลองดูนะครับผมจะเปิดเสียงดังสุดเลยมันแบบไปสุดแค่ไหนนะครับไปดูไป โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้โห อย่างที่บอกครับมันเหมือนแบบลำโพงปาร์ตี้ใช่ไหมครับนี่ผมอยู่ในห้องที่เล็กๆแคบๆอย่างนี้ไม่ไหวครับเปิดหูยเมื่อกี้หูอื้อจริงนะเฮ้ยพลังเสียงมันโหดมากครับอย่างที่บอกเลยครับว่ามันมีดอกขับถึง6ตัวไงการใช้การเท่าเล็กแบบนี้มันเลยไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับโอ้โหอย่างอื้อเลยเมื่อกี้เรื่องเปิดซะสุดเลยผมว้าวสัมผัสแรกลองฟังครั้งแรกประทับใจครับ มาตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าที่บอกว่าไฟตรงนี้มันเล่นตามเพลงเนี่ยเป็นยังไงนะครับมันจะตามจังหวะบีทของเพลงเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆฟังเพลงแล้วดูแสงของมันไปดีนะครับมันจะลงจังหวะของมันเป๊ะพอดีเลยนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นตามจังหวะบีทเพลงเลยเดี๋ยวดูเรื่อยๆตอนที่เพลงดังนะ ไอ้นี่เห็นไหม อย่างตื้อครับ พี่ตั้มปิดไฟมืดหน่อยนะนี่ว้าว เฮ้ย แล้วพอนิ่งๆมันก็จะแบบค่อยๆเห็นไหมในจังหวะของมัน เยี่ยม ว้าวน่าประทับใจมากครับตรงนี้มาตรงนี้เรามาทดลองใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะครับเราเข้าไปใน Play Store และ App Store นะครับพิมพ์คำว่า Tronsmart นะครับจะเจออันแรกเลยครับแล้วก็โหลดมาครับเข้ามาในแอปจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเราก็เลือกของเราครับจะเป็น Tronsmart Bang นะหาว่าอยู่ไหนนะครับนี่ผลิตภัณฑ์เขาเยอะแยะเลยนะอันสุดท้าย Tronsmart Bang ครับเราเปิดเครื่องแล้วก็เปิด Bluetooth ของโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับปุ๊บมันก็จะหาครับ หากัน นี่เจอเรียบร้อยแล้วครับ Tronsmart Bang เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับมี trick นิดนึงครับ ก่อนหน้านี้ผมพยายามต่ออยู่นานครับ เกือบชั่วโมงได้ครับ ผมชาร์จแบตไปแล้วก็พยายามต่อไปครับ มันใช้พร้อมกันไม่ได้ครับ ถ้าเกิดเราชาร์จแบตอยู่มันจะเชื่อมต่อนี้ไม่ได้นะครับ เผื่อเพื่อนบางคนซื้อไปแล้วแบบเฮ้ยทำไมเชื่อมต่อไม่ได้ครับ ถอดสายชาร์จออกก่อนนะครับตรงนี้เปิดเครื่องเปล่าๆนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับเราเข้ามาในหน้านี้นะครับ แล้วปุ่มด้านล่างนี่ครับจะมี 3 ปุ่มเห็นไหมครับ นี่หน้า home ครับ ก็คือบอกแบตเตอรี่เนี่ยเหลือประมาณครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ กดตัวกลางครับ นี่ครับ เราสามารถเลือกโหมดได้หลากหลายเลยนะครับ อย่างตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่ default ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้เนี่ย Sound Power Deep Bass 3D Hi-Fi Classical Vocal Rock อะไรเงี้ย แล้วแต่ครับเราชอบแบบไหนลองเลือกดูได้นะ แล้วก็ที่ตัวขวาสุดนะครับ นี่เราสามารถเลือกโหมดได้ครับ จะเป็นโหมด Bluetooth เปลี่ยนเป็น AUX เปลี่ยนเป็น TF card เปลี่ยนเป็น UDISC ครับ ก็คือ USB นะครับ ก็สามารถเลือกตัวนี้ได้เลยครับ เราจะเชื่อมต่อด้วยอะไรครับ กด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 ได้เลย หรือว่าจะสั่ง broadcast ครับที่ว่าเชื่อมต่ออะไรตัวก็กดตรงนี้ได้ครับ ได้หมดเลยครับ ตรงนี้เลือกสี LED ตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมเลือกสีส้มเห็นไหมเอาสีเขียว นี่เห็นไหมเปลี่ยนตามเป๊ะเลย สีชมพู นี่มันเปลี่ยนตามเลยครับเห็นไหมครับโหมดของไฟก็เลือกได้ครับ ว่าจะให้มันวิ่งไปเองปกติ หรือว่าจะไปตามเสียงเพลงอะไรอย่างนี้นะครับเอาเลือกเป็นตามเสียงเพลงแล้วกันเนาะอย่างนี้มันจะได้เฟี้ยวๆหน่อยนะหรือจะปิดก็ได้ไม่มีปัญหานี่ปิดไปเลยนะเผื่อบางคนไม่ชอบเอาไว้อ่านหนังสือในห้องอะไรอย่างนี้นะหรือแม้แต่ปิดเครื่องก็ได้ครับกดด้านล่างนี่ครับปุ๊บปิดเครื่องเรียบร้อยนี่เครื่องปิดแล้วเห็นไหมครับแต่ถ้าพอปิดอย่างเงี้ยเราไม่สามารถสั่งเปิดใหม่ได้นะเราต้องเปิดเครื่องใหม่ก่อนถึงจะสามารถสั่งงานผ่านแอปใหม่ได้นะครับ เปิดปุ๊บแล้วก็ connect ใหม่ ประมาณนี้นะครับ เห็นนะควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ทั้งหมดเลย เยี่ยมอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นลำโพงสายปาร์ตี้สายตื้อนะครับ ต้องมาทดลองใช้ข้างนอกบ้านครับ ต้องใช้ outdoor ครับ แต่สิ่งที่ผมจะทดลองใช้ไม่ใช่ตรงนี้ครับ แต่มันอยู่บนนู้น นี่เห็นไหม ผมตั้งไว้อยู่ที่สูงประมาณตึก 3 ชั้นได้ ลองดูกันนะครับว่าผมไว้ที่สูงที่ไกลขนาดนั้นเปิดแล้วมันจะเป็นยังไงครับ เรามาฟังกันครับ โอ้ โห นี่ทำมาเล่นไปเหมือนเรียกว่าอะไรนะของหมู่บ้านนะเรียกว่าอะไรนะ
เออเสียงตามสาย
กระจายเสียงตามสายหมู่บ้านโอ้โห นี่ยังไม่สุดนะเปิดได้มากกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวเปิดให้สุดบ้างกันนี่ นี่สุดแล้ว ดูดิ ว้า เนี่ยเห็นไหมถ้ามี100 ตัวนะได้ยินทั้งตำบลโอ้นี่แค่ตัวเดียวนะพลังเสียงขนาดนี้สุดติงไปสุดไป โอ้โหติงสุดติงเต้ไปวู้ อ๋อ นี่คิดดูดิดูจากระยะตัวผมไปถึงนู่นเนี่ยมันไกลกันมากนะเห็นไหมเรายังสามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายนี่ผมเบาเสียงอยู่นะเบาลดเพิ่มเสียงอะไรได้หมดเลยควบคุมได้หมดเลยไกลแค่ไหนควบคุมได้สบายไม่มีปัญหา ว้า นี่แหละครับก็คือความเฟี้ยวของลำโพงสายปาร์ตี้ Tronsmart Bang ที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เป็นยังไงครับ ถูกใจกันไหมล่ะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจซื้อไปใช้เลยครับ ตัวนี้ครับราคา 3,490 บาทนะครับ ผมทิ้งลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับ ซื้อไปสะสมไว้ทีละตัวทีละตัวทีละตัวครบ100ตัวเมื่อไหร่ต่อปุ๊บเปิดพร้อมกันโอ้โหได้ยินกันทั้งตำบลเลยครับ เฮ้ยฝากอีกหนึ่งตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเป็นเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับ Tronsmart Bang ครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือลำโพง Bluetooth ตัวใหญ่ที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมเคยมีมาเลยนะ คือเสียงมันโหดมากอะ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยครับ คือมันมีแบตเตอรี่ในตัวแล้วมันสามารถทำได้โหดขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับ และครับวิดีโอนี้มีเท่านี้แหละครับ เอาไว้ในอนาคตถ้าเกิดมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการฟังเพลงนะครับ ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆอีกอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นหูฟังลำโพง Bluetooth ไมค์อุปกรณ์เสริมต่างๆอะไรพวกเนี้ยผมเป็นคนชื่นชอบเรื่องพวกนี้มากเลยนะครับยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอไปจัดปาร์ตี้ก่อนดีกว่าโควิดนี่นาไม่ควรจัดช่วงนี้เราควรอยู่ห่างๆกันก่อนนะครับไม่เป็นไรซื้อเตรียมไว้ก่อนหมดโควิดเมื่อไหร่จะปาร์ตี้ให้กระจายไปเลยครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เยี่ยม